โอเคดูข้อนี้นะครับ ข้อนี้ก็เป็นในหนังสือเนาะ exercise ที่ 8 นะครับ เจอข้อแบบนี้ปุ๊บมองภาพไม่ออกนะครับ พี่ลองวาดรูปให้น้องดูก่อนแล้วกันนะครับ ไม่พี่ดูออกแล้วพี่ทำโจทย์มาเยอะแล้วนะ มันก็จะเห็นภาพได้เยอะขึ้นนะครับ ข้อนี้เราเห็นไหมครับว่า N A intersect B เนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดเรามองไปมองมาเนี่ยมันอยู่ในสูตร N อะไรครับ สูตรของ N A union B ถูกไหมแล้ว A ลบ B เนี่ยถ้าเราหา A ลบ B ตรงนี้ได้นะครับ มันจะได้พี่ตรงนี้ให้เป็น A ตัวนี้เป็น B ใช่ไหมถ้าเราหา A ลบ B ก็ตรงนี้คือ A ลบ B ถูกไหมครับ อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ใน A ใช่ไหมครับ ถ้าเราหา A ลบ B ได้หา B ลบ A ได้ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเห็นไหมว่ามี A intersect B ตัวนี้คือ A intersect B ถูกไหมถ้าเรารู้ 3 อันนี้ปุ๊บ เราก็สามารถที่จะหา A ได้แน่นอน ถูกไหมครับเนาะดังนั้นเนี่ยพี่ก็เลยจับคู่สมการก่อนนะครับ โดยพี่กำหนดให้ เคย เห็นไหมว่าปกติถ้าเกิดพี่รู้วงกลม A รู้วงกลม B ใช่ไหมครับ พี่ส่วนใหญ่พี่ก็จะแทนตรงนี้ใช่ไหมครับ A intersect B เนี่ยเป็น x โอเคไหมงั้นพี่จับคู่อันนี้นะครับ6คูณกับ n คูณ A intersect B นะครับ เท่ากับ3คูณ n A ลบ B นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดพี่ให้ตรงนี้เป็น อะไรเอ่ย n A intersect B เนี่ยเป็น x เนาะก็จะเป็น 6x นะครับ เท่ากับ 3 คูณกับ n A ลบ b ถูกไหมครับ งั้นย้ายค่าสมการตุ๊บตุ๊บตับตับก็จะได้เป็น n A ลบ b มีค่าเท่ากับย้ายไปหารได้ 2x นะครับ งั้น a ลบ b ตรงนี้ก็เป็น 2x โอเคไหมตรงนี้เป็น 2x เนาะโอเคไหม โอเคนะ ตรงนี้ได้นะครับ พี่ขยับหน่อยนะครับ ขยับหน่อย จากนั้นนะครับก็จับคู่เหมือนเดิมนะครับ โดยใช้ A intersect B นี่แหละเป็นหลักเนาะ เพราะตรงนี้เรารู้เป็น x ใช่ไหมครับ ก็ได้กลายเป็น 6 คูณกับ n a intersect b ถูกไหม เท่ากับ 2 คูณกับ n b ลบ a ถูกไหมครับ งั้นย้าย 2 ไปหารปุ๊บก็กลายเป็น 3 n a intersect b เท่ากับ n b ลบ a นะครับ ตัวนี้ก็กลายเป็น อันนี้ก็เป็น x ถูกไหมครับ ก็เป็น 3x เท่ากับ n b ลบ a ถูกไหมครับ ตรงนี้ก็กลายเป็น 3x เลย เห็นไหมครับ ตรงนี้ 2x อันนี้ x อันนี้ 3x ถูกไหมครับ งั้นเราก็รู้แล้วว่า na มีค่าเท่าไหร่นะครับ แต่อย่าลืมว่า เราต้องการ x ถูกไหมเราถึงจะรู้ na ใช่ไหมครับ แน่นอนว่าเรารู้ a รู้ b รู้ a intersect b เราให้ a union b มาด้วย งั้นใช้สูตรนี้เลยครับ n a union b ถูกไหม เท่ากับ n a บวกกับ n b ลบกับ n a intersect b ถูกไหมครับ โดยที่ n a union b เรารู้แล้วคือ 24ถูกไหม n a แน่นอนรู้เลยครับ เห็นไหมเราติดหนึ่งสมการไอ้หนึ่งตัวแปรถูกไหมครับ เรามีแค่1สมการเพียงพอนะครับ na ก็เป็นเท่าไหร่ 2x บวก x เป็น 3x ถูกไหมครับ nb ก็เป็น 4x ถูกไหมครับ ลบ na intersect b ซึ่งเป็น x ถูกไหมเนี่ย na intersect b เป็น x นะครับ แก้สมการออกมาก็กลายเป็น 24 เท่ากับ 6x ถูกไหมครับ x เดียวก็คือ 4 ถูกไหมครับ พอได้ x เท่ากับ 4 ปั๊บ เราอยากหา a ง่ายละใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย na เรารู้ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ 3x ถูกไหมงั้น x มีค่าเท่ากับ4ก็3คูณ4เท่ากับเสียบ2นะครับ ข้อนี้ก็เสร็จแล้ว โอเคนะครับ ไม่ยากเนาะ ลองไปทำดูนะครับ